คลิปนี้สำหรับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่าลืมรหัสผ่านนะ ลืมรหัสผ่านแล้วเข้าไม่ได้ ก็มีคนถามมา ไม่ยากเราก็แก้เราก็แค่ไปไปไปลงทะเบียนผ่านแอปไทยดีแทน พอลงทะเบียนผ่านแอปไทยดีเสร็จใช่ไหมเราเข้าระบบได้ มันก็จะมี ตรงแก้ไขข้อมูลอ่ะโอ้ยน้ำลายกระเด็น แก้ไขข้อมูล เนี่ย อันเนี้ยสีแดงๆเนี่ยเห็นบ่ เนี่ย เราก็เข้าไปแก้ไขข้อมูลไอ้ตรงแก้ไขข้อมูลตรงนี้เราตั้ง password ใหม่เลย คือข้อมูลในนี้เราแก้ไขได้อัปเดตข้อมูลอีเมลเบอร์โทรอะไรเนี่ยเรา change มันได้นะครับผม นะ วันนั้นเนี่ย คือใครที่ลงทะเบียนผ่านหน้า เว็บไซต์ แล้วทีนี้ติดปัญหาเรื่อง password เราลืมหรือว่าเราจำไม่ได้เข้าไม่ได้ เราก็มีอีกทางหนึ่งที่เข้าได้ก็คือไทยดี นะครับแอปไทยดี ก็ผมถึงพยายามบอกว่าเป็นไปได้ให้เราลงสองทาง ลงหน้าเว็บไปด้วย เอา password ไว้จดไว้ นะครับแล้วก็ ลงผ่านแอปไทยดีด้วย เกิดเรามีปัญหาทางใดทางหนึ่งเราก็ยังเหลืออีกทางใดทางหนึ่ง เนี่ยครับพอเราเข้าไปเราก็เข้าไปแก้ไขอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยเห็นไหมพยายามอ่านตัวหนังสือสีแดงๆนะครับทุกคน เขามีข้อกำหนดให้อยู่นะ เวลาเราลงทะเบียนเวลาเราคีย์ข้อมูลอะไรพวกนี้อะไรที่เป็นสีแดงๆตัวหนังสือสีแดงไม่ว่าจะเป็นดอกจันหรืออะไรเงี้ย ให้เราพยายามอ่านก่อนมันมันจะต้องมีแจ้งแจ้งรายละเอียด อะไรบางอย่างเรานะครับที่เขาไม่งั้นเขาไม่ทำไว้ ไม่งั้นเราเขาไม่ทำไว้เพราะฉะนั้น เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ทำพอเราเข้าใจเสร็จแล้วมันก็จะได้ไม่เกิดการมีปัญหาทีหลัง ถ้ามีปัญหามันก็มีวิธีแก้ก็คือว่านั่นแหละครับเข้าไทยดีแล้วเราก็ไปเข้าไปแก้ไขข้อมูลนะครับลองดูนะครับสวัสดีครับผม ใครจะซื้อประกันนะใครจะเปย์ประกันผมนะ ก็ทักมาได้นะครับผมนะฮะ มาเปย์ประกันผมหน่อยสิ อยากได้ลูกค้า <laughs> อยากได้ลูกค้าทุกวันน่ะ เนาะ ขอบคุณครับ นะครับประกันรถประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันโรคร้ายประกันอะไรก็ได้นะขอบคุณล่วงหน้าครับผมสวัสดีครับ